เมริก้าคำสาปจากมนุษย์ต่างดาว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆชายฝั่งทะเล ที่มีชื่อว่าเมริกา ผู้คนที่นั่นใช้ชีวิตกันเรียบง่าย จับปลา ปลูกผัก และมองท้องฟ้าในยามค่ำคืนเหมือนเพื่อนเก่า เพราะดวงดาวบนฟ้าส่องแสงระยิบระยับราวกับกำลังคอยเฝ้ามองพวกเขาอยู่เสมอ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ท้องฟ้าไม่ได้มีเพียงดวงดาวเท่านั้น หากยังมีสายตาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เฝ้ามองโลกมนุษย์อยู่เช่นกัน คืนหนึ่ง ดวงดาวดวงหนึ่ง ทอแสงแปลกประหลาด และตกลงกลางทะเล เสียงดังสะท้อนเข้ามาถึงหมู่บ้าน ผู้คนต่างแตกตื่น แต่เด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าอาเรียกลับรู้สึกดึงดูดแปลกๆ เธอฝันเห็นเงาร่างสูงใหญ่ ดวงตาสีฟ้าสว่างที่พูดกับเธอว่า โลกมนุษย์เคยทำผิดมหันต์ต่อเรา คำสาปที่เราทิ้งไว้ยังไม่ถูกปลดปล่อย เพราะผู้ที่แบกภาระนั้นคือเจ้ากับหมู่บ้านเมริกา อาเรียนั้นสะดุ้งตื่นอย่างตกใจ เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก วันต่อมา ทะเลที่เคยสงบกลับกลายเป็นสีดำคล้ำ สัตว์ทะเลล้มตาย พืชผลเหี่ยวเฉา คนทั้งหมู่บ้านสิ้นหวัง พวกเขาพากันเชื่อว่าคำสาปจากสิ่งที่ตกลงมาเมื่อคืนคือสาเหตุ อาเรียตัดสินใจออกเดินทางค้นหาความจริง เธอมีเพื่อนร่วมทางสองคน รีอัน เด็กหนุ่มผู้กล้าหาญที่ถนัดการฟังเสียงลม และโซเร นักปราชญ์ชราที่เคยศึกษาตำราดวงดาว ทั้งสามจึงมุ่งหน้าไปยังจุดที่แสงแปลกประหลาดนั้นตกลง ที่กลางป่าลึก พวกเขาพบเสาหินเรืองแสง ซึ่งไม่เหมือนสิ่งใดบนโลก รูปทรงคล้ายกับผลึกแก้วที่เต้นระยิบระยับราวกับสิ่งมีชีวิต ภายในมีสัญลักษณ์แปลกประหลาดคล้ายภาษาโบราณ โซเรพึมพำว่า นี่คือภาษาของชาวอันทริส มนุษย์ต่างดาวโบราณ ในอดีต มนุษย์เคยทำลายแหล่งพลังงานของพวกเขา เพื่อแสวงหากำไร พวกเขาจึงสาปแช่งโลก ว่าเมื่อถึงวันหนึ่ง โลกจะได้ลิ้มรสแห่งการสูญเสีย เหมือนที่พวกเขาเคยเผชิญ จู่ๆแสงจากเสาหินแผ่ขยายเกิดเป็นประตูมิติ ทั้งสามถูกดูดเข้าไปสู่ห้องโถงคริสตัลในห้วงจักรวาล ที่นั่นมีเงาของสิ่งมีชีวิตสูงใหญ่ร่างโปร่งแสงยืนอยู่เต็มไปหมด เผ่าพันธุ์อันทาริสเอ่ยขึ้นว่า เจ้ามนุษย์ คำสาปนี้ไม่ใช่เพราะความแค้น แต่เพื่อเตือนว่า หากพวกเจ้ายังไม่เรียนรู้ที่จะรักษาโลกของตนเอง โลกก็จะดับสลายเช่นเดียวกับเรา อาเรียก้าวเข้าไปข้างหน้า แต่เด็กๆที่นี่ไม่รู้เรื่องบาปเก่าแก่เหล่านั้น ทำไมพวกเขาต้องทนทุกข์เพราะสิ่งที่บรรพบุรุษเคยทำล่ะ เงาแห่งอันทาริสเงียบไป ก่อนหนึ่งในนั้นตอบ เพราะการให้อภัยเริ่มต้นจากการกล้าที่จะยอมรับและเรียนรู้ ทันใดนั้น เสียงลมพัดจากเรีอันก้องกังวาน หากเราปกป้องโลก ดูแลพื้นผิวน้ำและท้องฟ้า ดังสิ่งมีชีวิตที่เรารัก คำสาปก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไป ใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้ผลึกแก้วคริสตัลเริ่มส่องแสง อาเรียและชาวบ้านจึงร่วมกัน ฟื้นฟูทะเลที่ตาย กำจัดของเสีย และดูแลธรรมชาติด้วยหัวใจที่จริงใจ กาลเวลาผ่านไป ไม่นานนัก น้ำทะเลก็กลับมาใสสะอาด ดอกไม้ผลิบาน และสัตว์ต่างๆก็กลับคืนมา ในคืนหนึ่ง ดวงดาวส่องแสงอ่อนๆอีกครั้ง และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในฝันของอาเรีย คำสาปได้สิ้นสุดลงแล้ว แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ คำสาปที่แท้จริงไม่ใช่การลงโทษจากฟากฟ้า แต่คือการสะท้อนผลการกระทำของเราเอง หากมนุษย์ยังทำร้ายโลก โลกก็จะทำร้ายเราเช่นกัน แต่หากเราเลือกจะดูแล รักษา และให้อภัย ทุกคำสาปก็จะแปรเปลี่ยนเป็นพรแห่งชีวิตใหม่